รายการทำวัตรเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่น เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้นอกจากอาตมาจะขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเจริญพระคาถาชินบัญชรเพื่อเป็นมงคลรับเช้าวันใหม่กันแล้วยังได้นำสถานที่ปฏิบัติธรรมที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันอีกหนึ่งแห่งแต่จะเป็นที่ใดนั้นต้องคอยติดตามหลังจากทำวัดเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่นร่วมกันแล้วเจริญพร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิสุงนาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสภคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธจา สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจา อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตา นาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทรา ชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทัชชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานานาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิราชตุปัฏฐวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนะตุมังสะเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จารามิชินะปัญชเรติ มุนินทะ วาทานัมปุชะ คัพภสัมภวะสุนทรี ปานีนังสรณังวานี ไมหังปินยะตังมะนัง อิมาหังพันเตภควา อัตตภาวังภควโต ปริจจชามิ ข้าพเจ้าจะเจริญกรรมฐานภาวนา บูชาพระรัตนตรัยอันอุดม สั่งสมทศบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ บ่มอินทรีย์ให้แก่กล้าโดยการ สังหารนิวรณ์ห้าให้เหือดหาย สืบสายวิตกวิจารปีติ สิริร่วมสุขเอกคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่ พร้อมด้วยวสีทั้งห้า ดำเนินมรรคา พระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญ ตัดมูลอาสวะอนุสัย ห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ล่วงถึงประโยชน์อย่างยิ่ง ขอคุณพระรัตนตรัย คุณไทยอธิราชเทวา คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ความดีทุกประการ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า บรรเทาทุกข์ให้เหือดหาย ทำลายมารห้าให้พินาศ ปราศจากพยันตรายนิรันดร์ เกษมสันประสบสิ่งเสมอใจ สมดั่งความมุ่งหมาย ในกาลบัดนี้เทอญ
จากนี้ไปขอให้ทุกท่านตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกขณะปฏิบัติสมาธิภาวนาเป็นเวลา 5 นาที ตอนนี้ท่านจะรู้สึกว่าจิตใจกำลังสงบเกิดเป็นสมาธิดีแล้ว ค่อยๆดึงสติกลับมาอยู่กับตัว ให้รู้ตัวทั่วพร้อม แล้วจึงค่อยลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เพื่อออกจากกรรมฐาน และตอนนี้เราจะมาร่วมแผ่เมตตาไปพร้อมๆกัน
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลและผลบุญ อีกปู่ย่าตายายทั้งหลายนั้น ขอให้ท่านได้กุศลผลอุดหนุน ทหารตำรวจตรวจแดนไทยจงได้บุญ ช่วยป้องกันศัตรูไทยได้บุญนี้ สำหรับท่านหมั่นปฏิบัติวิปัสสนา ขอให้พาได้พบสุขทุกวิถี ประสบพบนิพพานของญาณมุนี ในชาตินี้มีมรรคผลทุกคนเทอญ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ จงสำเร็จเป็นปัจจัยไร้ราคี ให้ฉันนี้พ้นกิเลสเขตกันดาร หากมิสำเร็จพระอรหันต์ ตัวของฉันอย่าได้พบความขัดสน พร้อมทวยเทพและสวรรค์จงบันดล ให้เลิศล้นทรัพย์ยศปรากฏมี คำไม่มีอย่าบังเกิดกับตัวฉัน ทุกสิ่งสรรพร้อมพูนบุญราศี คนใจบาปหยาบช้าไร้ปราณี จงหลีกหนีให้พ้นคนใจมาร ยามสิ้นบุญข้าน้อยเมื่อคล้อยคลาด ถ้าประมาทขาดสติมิประสาน ขอเทวาอารักษ์ชักบันดาล โปรดประทานสติมั่นแก่ฉันเทอญ
วันนี้อาตมาขอพาไปเยี่ยมชมวัดป่าศรีถาวรนิมิตรกันดูบ้าง วัดป่าศรีถาวรนิมิตรตั้งอยู่ที่อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง10 กว่ากิโลเมตรโดยประมาณ เป็นวัดซึ่งอยู่ในอุปถัมภ์ของพระราชพิพัฒนาธรหรือหลวงพ่อถาวรแห่งวัดปทุมวนารามภายในวัดมีเนื้อที่กว่า 350 ไร่ รายล้อมด้วยเทือกเขาใหญ่ มีการวางผังอาคารและสิ่งก่อสร้างต่างๆอย่างเป็นระบบ สะอาดร่มรื่น ประกอบไปด้วยบึงใสสะอาด ต้นไม้น้อยใหญ่หลากพัน หมู่กุฏิและศาลาปฏิบัติธรรมที่สะอาดสะอ้าน เทียบเคียงได้กับความสะอาดของวัดประทุมวนารามที่กรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางชุมชนในการอบรมบุคลากรด้านการเกษตรแบบธรรมชาติ มีโครงการเมืองสหกรณ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทั้งยังมีโรงเรียนปฐมวัย เปิดสอนนักเรียนให้มีความรู้ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม เน้นสอนกรรมฐานแบบพุทโธ มีสอนภาวนาให้ญาติโยมทุกวัน และมีกุฏิปฏิบัติธรรมนับร้อยหลังสำหรับพระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา และประชาชนผู้สนใจปฏิบัติธรรมทั่วไป หากสนใจสามารถเข้ามาขอบวชเนกขัมมะ ถือศีลแปดได้ก่อนบ่าย 3ของทุกวัน เจริญพร ส่วนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ติดตามจากปฏิทินธรรมของเราได้เลย ญาติโยมท่านใดต้องการนำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือต้องการติดต่อทางรายการก็สามารถส่งจดหมายเข้ามาได้ที่รายการทำวัตรเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่นบริษัท CPALL จำกัดมหาชนเลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลมเขตบางรักกรุงเทพ 10500 หรือผ่านทางโทรสารหมายเลข 026382508 โทรสอบถามได้ที่ 027117997 หวังว่าสาระประโยชน์ที่ได้รับจากรายการนี้จะช่วยเพิ่มความชื่นบานให้กับเช้าวันใหม่อย่างที่ใจทุกท่านปรารถนาแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เช้าขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่านเจริญพร
สู้ไม่ถอยโดยชัชดาพรมงคลสมัย หนังสือที่จะทำให้คุณไม่ยึดติดกับความล้มเหลว ไม่นำความกลัวมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัวคุณ ราคา 79 บาทที่บุ๊กสมายในร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น